ของของนาคเนน ที่เป็นปู่ย่าตาทวด หรือว่าพี่ป้าน้าอา ตลอดถึง แล้วก็ เป็นเจ้าคณะอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ท่านได้สละเวลามาแสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนนาค นาคเนนในวันนี้ที่จะบรรพชาเอากราบ เอาละพอหันหน้ากลับมา หลวงพ่อมีศรัทธาที่ ร่วม สมทบทุนบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ของ watbanpong ในปีนี้ สองพัน บาท พร้อมกันนั้น ท่านก็ได้สละเวลามา แสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนนาคนาคเนร ให้ญาติโยมสาธุชนพี่น้องชาวบ้าน ครับพร้อมวันนี้ขอกราบพัฒนา จุดเทียนส่องธรรมได้เลยครับ แสดงพระธรรมเทศนาขอกราบพัฒนาด้วยความเคารพครับ กับขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิโภ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายัง ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายัง ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
มิ มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
สิรังเวส วัฏเจ
ลัมมาจโลกาธิปติกหังปติกัตอัญชลีอันทิวรังอาญาจตา
ขอถวายความเคารพ นับถือต่อคณะ พระอาจารย์ ดำเนินการจัดงาน โครงการบรรพชา สามเณร ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามกุฎราชกุมารสยาม ราชธิดา พระองค์ท่าน ในวันนี้ก็มีท่านพระมหาทวีศักดิ์คุณธรรมโม ผู้จัดการโรงเรียน ของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เราได้อาศัยเรียนมาโรงเรียนสามัคคี แล้วก็สวัสดีสำหรับนาคเนรทุกคน นะ ข้างหลังของหลวงพ่อ เป็นรูปของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้เรามองไปตรงนั้น วันนี้ได้รับมานิมนต์มาบรรยาย ให้คำแนะนำแล้วก็อบรมบ่มนิสัย สามเณร นาคสามเณร แล้วก็เพื่อเป็นการ ฉลองศรัทธา ของคณะญาติโยมผู้ปกครอง ของนาคเณรซึ่งได้ มีส่วนสำคัญในการสนับสนุน ส่งเสริมให้ลูกหลาน ได้เข้ามามีโอกาสบรรพชา ในครั้งนี้ ได้ มีความ เป็นไปตามที่ตั้งใจ ตอนแรกก็คิดว่าจะเทศสอนนาคฉลองศรัทธา ท่านพระ อาจารย์มหาทวีศักดิ์ท่านบอกว่าแล้วแต่อัธยาศัย ก็ ขอเป็นการบรรยายก็แล้วกันก็ให้คำแนะนำอบรมได้เช่นเดียวกัน คือที่บอกว่าฉลองศรัทธาคือโยมที่มาเนี่ย ก็ต้องมีศรัทธาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีศรัทธาก็คง ไม่ให้ลูกหลานมา มีโอกาสได้บวชอย่างนี้ และถ้าไม่มีศรัทธา ก็คงจะไม่พาร่างกายของเรามา ร่วมใน กิจกรรมครั้งนี้ในคืนนี้สำคัญ ฉะนั้นก็ขอ
ทำจิตทำใจว่าต่อไปนี้ เราจะสร้างบุญบารมีใส่ตนสร้างกุศลใส่ตัว สร้างมงคลใส่ครอบครัว วางมือไว้ตามสบายสบายไม่ต้องประนม หายใจเข้าลึกๆช้าๆสักสามรอบ เพื่อเป็นการ
ตั้งอยู่ในอาการสงบ โดยใช้อาวุธคือศีลเป็นเครื่องกำกับกายวาจาของเรา
ให้เรามีความรู้สึกว่า เรากำลังสร้างบุญกุศล อาคาร มีเสา มีหลังคา มีโครงสร้าง ก็สร้างสำเร็จโดยเฉพาะอาศัยเงิน การฟังธรรมนี้โดม โดมแห่งนี้ต้องเอาช่างที่เป็นงาน มีฝีมือมีความสามารถแล้วมาก็ประมูลงานกัน ก็ยุ่งยากพอสมควรสร้าง เป็นช่างในที่นี้คือสร้าง ศีลสมาธิปัญญาสืบต่อไป สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง มานั่งตรงนี้แล้วก็หลับตา หรือไม่หลับตาใจก็รู้เรื่องเตรียมกายเตรียมใจก่อน เพราะใจก็กระสับกระส่ายมาตั้งแต่ ต้นที่มารอความด้วยความกระวนกระวาย เราก็จะใช้ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปรองรับ ด้วยวิธีการใช้สมถกรรมฐานโดยหายใจเข้าหายใจออก โดยนึกว่าหายใจนี้จะให้เป็นบุญโดยกำหนดว่าพุทธ ถ้าหายใจเข้าแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะ มีความสงบเกิดขึ้นได้ก็อาศัยคำบริกรรมเสริมเข้าไป ให้มันแข็งแรงมีคำว่าพุทหายใจเข้า โทหายใจออกรู้สึกไม่ใช้ได้นะ ใจเราเริ่มอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เมื่อใจเราเริ่มอยู่กับเนื้อกับตัวแสดงว่าเราลงเข็ม โดยอาศัยศรัทธาความเชื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในเบื้องต้นก่อนว่า เราจะฟังให้เป็นบุญ ได้ยินให้เป็นบุญ เห็นให้เป็นบุญ ขยับให้เป็นบุญ เห็นอะไรก็เห็นหนอให้เป็นบุญ ได้ยินก็ได้ยินหนอให้เป็นบุญ แล้วก็ได้ยินให้เป็นปัญญา ขยับมือขยับกาย ก็ให้เป็นบุญ เป็นโอกาสที่เราจะสร้างบุญแล้วโดยอาศัย กายกว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ย เราก็จะนั่งฟังแบบเซ็งๆ นั่งฟังแบบเบื่อๆ นั่งฟังแบบรำคาญนานแสนนานฟังแล้วไม่เข้าใจ ที่ท่านบอกว่าไม่เข้าใจหมายถึงว่าฟังแล้วมันผ่านไป เข้าใจสองระดับหนึ่งเข้าถึงใจ เมื่อเข้าถึงใจแล้วมันจะแปรสภาพเป็นตัวปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วเนี่ยฟังมีความฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิด เผลอไผล คิด ไปทางโน้นทางนี้เนี่ยการฟังของเรามันก็ ไม่เข้าใจ หมายถึงไม่เข้าเราหายใจเข้าลึกๆช้าๆถ้าไม่สงบหายใจเข้าอีก อาตมาหรือหลวงพ่อจะพูดอะไรก็เหมือนกัน เราไม่ ไม่ฟังแต่ว่า ขอให้หายใจเข้าออก จนกว่าใจเราจะเริ่มสงบระงับไม่กระสับกระส่ายแล้วมันจะรู้สึกว่าอ๋อเราได้ยินแล้วนะ ได้ยินแล้วมันจะเป็นการได้ฟังด้วยเพราะได้ยินเนี่ยถ้าไม่ฟังเนี่ย ได้ยินเฉยๆมันไม่เข้าการฟังสืบต่อไป วันนี้ขออนุโมทนากับทุกท่าน และโดยเฉพาะนาคเณร ที่กำลังจะเข้าสู่ การสร้าง โดยการบวช หรือการบรรพชาสามเณร เป็นไปตามมติของทางคณะสงฆ์ ที่ให้มีการบรรพชาสามเณรให้เกิด หน่อเนื้อเชื้อไขของผู้สงบพระศาสนาภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัย พระแปลว่าผู้ประเสริฐ เป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นหน่อเนื้อ ของสมณะ สมณเณรเนี่ยนะเป็นหน่อเนื้อของสมณะ เพราะว่า พระทุกรูป จะต้องผ่านกระบวนการ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ก่อนที่จะบวชเป็นพระต้องบวชเณรก่อน แล้วจึงจะได้รับอุปสมบท ให้เป็นพระ เพราะฉะนั้น ต้องเป็นเณรก่อนถึงจะเป็นพระได้ สมณเณโร หน่อเนื้อแห่งสมณะหรือเหล่ากอแห่งสมณะ คือสามเณร เพราะฉะนั้นเหล่ากอของพระเนี่ยต้องมาจากเณร เณรมีความสำคัญ เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคน ได้ถือว่ามาปลูกต้นกล้าถ้าอนุญาตให้บวชเป็นพระ ให้ทาสคนรับใช้ คนงานของตนเองที่ปกครองดูแลอยู่เนี่ยให้บวช ก็จะได้อานิสงส์ ถึงแปดกัป ท่านว่าอย่างนั้น คนที่อนุญาตให้ลูก ย่อมที่จะมีความสำคัญกว่าให้คนรับใช้บวช ให้คนงานบวชให้ทาสบวช เพราะฉะนั้นใครที่อนุญาตให้ลูก ได้บวชเป็นสามเณร ก็อานิสงส์นั้นมากกว่า จนถึงกระทั่งอนุญาตให้บวชพระ จะได้อานิสงส์ถึงสามสิบสองกัป อันนี้อานิสงส์ที่ท่านกล่าวไว้เนี่ยหมายถึงว่า ได้อานิสงส์ของการที่เราได้ล่วงลับดับจากโลกนี้ไปแล้ว ตายไปแล้วเนี่ยจะได้อานิสงส์ในส่วนนี้ ระยะระยะเวลายาวนานเป็นกับกับกับหนึ่งโยมสงสัย หรือนาคเณรสงสัย นาคเณรสงสัยว่ามันนานแค่ไหนท่านบอกว่าภูเขาสูงร้อยโยชน์ กว้างร้อยโยชน์ ปีหนึ่งมีเทวดาเอาผ้าเนื้อทิพย์มา ปาด หรือเช็ดบนยอดเขา ร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งแล้วก็ไป ร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งแล้วก็ไปจนกว่าภูเขานั้นน่ะจะราบเรียบเท่าพื้นแผ่นดิน ระยะเวลายาวนานแค่ไหน กับหนึ่งนะแล้วสามสิบสองกับที่จะขนาดไหน นิยมอนุญาตให้บวชเณร ต่อไปท่านทั้งหลายเหล่านี้เณรนาคเณรทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะเป็นพระ เพราะนี่เราถือว่าเรา เพาะเชื้อและให้เขารู้จักว่าการบวชเป็นอย่างไร นาคเณรทั้งหลายก็จะรู้ว่าการบวชเป็นอย่างไร ใครเคยบวชแล้วบ้างเรายกมือให้หลวงพ่อดูสิ ยกมือใครเคยบวชสามเณรบวชอย่างนี้นะบวชหน้าไฟไม่เอา อ่าก็มีเกือบครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดสี่สิบสาม ได้รับทราบว่ามีสี่สิบสาม ก็เอามือลงขอบใจมาก เคยบวชมาแล้ว ปีนี้มาบวชซ้ำอีก หรือบวชมาหลายครั้งแล้วก็เท่ากับเพิ่มบุญเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มกุศลขึ้นไปอีก เพิ่มความดีขึ้นไปอีก ใครที่ยังไม่ได้บวช ก็จะเริ่มรู้ ว่าห่มผ้าอย่างหลวงพ่อเนี่ยเป็นยังไง ห่มผ้าอย่างพี่เนรเป็นยังไง เดี๋ยวเราบวชเป็นพระเราก็จะรู้ ว่าการห่ม การนุ่งกางเกงใส่เสื้อ ที่เรานุ่ง เราใส่เราสวมกันอยู่นั้นน่ะ กับการที่พระ อาจารย์หลวงพ่อหลวงพี่ท่านใส่
คนสมัยก่อนกินสบู่นะ กินสบู่ กินเนื้อสัตว์ เวลาท้องขึ้นมาเนี่ยที่แสดงว่า เลือดเนื้อเชื้อไขเหล่ากอ
กินเลือดพ่อเลยแหละ
แห่งตระกูลนั้นกำลัง
แล้วสุดท้ายก็ฆ่าพ่อจริงๆแพ้ท้องนะอยากกินเลือด กินเลือดใครไม่อยากกินอยากกินเลือดพ่อ นี่แสดงว่านิมิตสมัยเมื่อหมายแห่งมาปฏิสนธิในครรภ์มารดา มารดาถือศีลนะอยากรักษาศีลอยากทำบุญอยาก คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับสามีรักษาศีลแปดเลยแหละแสดงว่าลูกในท้องมีอิทธิพลแม่อยากทำอะไร อยากถวายทานอยากถวายอาหารกับพระสงฆ์เลย นางเนร ไม่รู้ว่าเนรเนี่ย ตอนมาเป็นปฏิสนธิในท้องตั้งครรภ์และแพ้ท้องอยากแต่จะทำบุญ นิมนต์พระมาถวายอาหาร เออมันเป็นเรื่องแปลกนะ ใครแพ้ท้องอย่างนี้บ้าง หรือคนที่แพ้ท้องลูกหลานเรา
พ่อแม่เตรียมเงินไว้มันใช้ได้เลย
แสดงไอ้นี่หัวสูงฟุ้งเฟ้อแน่นอนฟุ่มเฟือยแน่นอน เตรียมเงินไว้ให้มันใช้ไว้ได้เลย แต่ถ้า คนไหนที่มาแล้วขยันขันแข็งทำงานแสดงว่าลูกคนนั้นออกมาแล้วจะต้องไม่ซึ่งมีอุปนิสัยอย่างเงี้ยให้กลับ ให้ย้อนสอน ถ้าไม่มีพระไปบิณฑบาตให้มาทำบุญที่วัด มารักษาศีลที่วัดไม่ได้ให้ สมาทานศีลวันพระ รักษาศีลคืองด
อยากให้ลูกสวยเหมือนดารามีนิสัยเหมือนดาราเอาภาพดาราติดข้างฝาแล้วก็ดูบ่อยๆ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 ซึมซับ ลูกออกมาก็อยากทะเยอทะยานอยากเป็นดารา อยากสวยอยากงาม แต่ว่าเราเอาธรรมะเข้าช่วย พอถึงวันโกนวันพระงดเว้น การทำบาปทุกอย่างแล้วมันจะเปลี่ยน
พอดีเด็กที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย
เขาก็นิมนต์พระ สำคัญมารูปหนึ่ง คือพระสารีบุตรเป็นพระประจำตระกูลเลยแหละ ประจำบ้านเอาเด็กนี้นอน แล้วเสร็จแล้ว พ่อแม่ก็ เวลาเสร็จจะกลับเนี่ยเอาผ้าใส่มือเด็กเล็กๆนะ ในเปลนะ ในเปล เอาใส่เพื่อให้ลูกถวาย เออให้ลูกถวายยกให้ส่งให้ถวายปรากฏว่าเด็กไม่ยอมปล่อยนะไม่ยอมปล่อยผ้านะ ไม่ยอมปล่อยผ้า เออพ่อแม่ก็บอกเออ เด็กเนี่ยคงจะมีอุปนิสัย แล้วก็นึกว่าเออหลานของเราเนี่ย ลูกของเราเนี่ยคงจะ มีอุปนิสัยมาตั้งก่อนก่อนเก่าแล้วมั้งคงอยากจะบวช เออถ้าโตขึ้นจะให้บวชแหละ โตขึ้นจะให้บวชนะบันดอกมีไหม เอ๊ะ บันดอกบวชไม่ได้ ไม่มีนะ ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยก็ ก็เลยบอกว่าพระคุณเจ้า เรียนพระสารีบุตรว่าพระคุณเจ้าเด็กเนี่ยเมื่อโตขึ้นแล้วจะให้บวชเออเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะบวชได้ทุกคนนะต้องอายุได้เกณฑ์ ใครไม่รู้ยกมือขึ้น ว่าอายุเท่าไหร่ต้องบวชเณรได้จึงจะบวชเณรได้ยกมือขึ้นยกจะไปมองเพื่อนที่เราต้องมีความเป็นตัวตัวเองเรา คนใหญ่ก็อย่าขยับขาไม่ดี ขยับขาไม่ดี สาธุสิสาธุให้เพื่อนสิ สาธุ ตอบได้ เขาบอกว่าเจ็ดปี แต่เอาใครใครไม่ถึงเจ็ดปีบ้างไหนเนี่ย มีไหมยกมือสิที่ไม่ถึงเจ็ดปี เท่าไหร่น่ะคนนั้นน่ะ ไม่ถึงเจ็ดปียกมือน่ะ เจ็ดปีจึงจะบวชได้หรือไล่กาไล่นกได้จึงจะบวชได้รู้จักไล่กาเป็นแล้วบวชได้
บัณฑิตนั่งกับพื้นไงไม่นั่งเก้าอี้พวกเรานั่งเก้าอี้นะสบายกว่าเณรบัณฑิตเณรบัณฑิตนั่งกระดานนะ
ทีนี้
ขาขวาทับขาซ้ายเลยเราแค่เอามือขวาทับมือซ้ายยังน้อยไป ที่มันไม่อำนวยเณรบัณฑิตนั่งเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนึกในใจว่าเราต้องดัด กายวาจาใจของเราไปไปรับใหม่อีกร้อยหนึ่งไป ถ้าอาจารย์ทวีศักดิ์ถวายไม่มีก็เอาในกัณฑ์เทศนี่แหละนะ ผมเป็นเจ้าของกัณฑ์เทศ ไอ้แบงค์ร้อยแบงค์เดียวไปฉีกแบ่งกันสามท่อน อ้าวข้อที่สาม แม่เมื่อกี้ผมก็ไม่มีปัญญาถามหนึ่งสองสามมันก็ง่ายเกินไปต้องถามสลับกันนะ ตอนนี้มันไม่ทันมันสายเกินแก้แล้วข้อที่สาม สามเณรบัณฑิตเดินไปเห็นอะไรถามอาจารย์ว่าอย่างไร
ต้องรื้อกันเทศแล้วคนละยี่สิบยี่สิบนะ
คนเก่าไม่
อีกคนนะเอา เราต้องทำใจนะธรรมะมีทำใจกับทำงานนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดคนโยมล้วงปัจจัยแล้วนู่นน่ะโยมล้วงแล้วแต่ล้วงยังไม่ออกเพราะว่า บุญยังไปหนุนไม่พอ มันมันดึงแล้วมันค้างมันแบงค์หนึ่งอ่ะ ดึงออกมาแล้วแบงค์ใหญ่ไม่ให้เราเอาแบงค์น้อย สิบเอ็ดคนเนี่ยคนละเท่าไหร่จ๊ะเดี๋ยวนี้นะคนละยี่สิบนะ อยู่ติดกันเทศเนี่ย เอ๊ะเนที่ตอบคนแรกที่ชื่อนามสกุลอะไรไม่บอกหลวงพ่อเลยเนี่ยทำไมเราเก่งอย่างเงี้ยตัวเล็กนิดเดียว ลูกหลานใคร ประกาศชื่อให้ปราชญ์นิยมพรหมศรัทธาเทวดาสรรเสริญหน่อยสิ ความลับใช่ไหมเนี่ยดังคนผมเลยอะ
มีคนที่ตอบนายเนรตอบว่า คันธนูคันธนูคันธนู แล้วอีกคนตอบว่า กำลังดัดคันธนู อันนู้นกำลัง ทำอะไร ทำไม้คันคันธนูใช่ไหม อ่า
อะไรถูกอาจารย์ทวีศักดิ์เขาทำคันธนูหรือทำลูกศร อ่าฮะ ทั้งคู่นะเอามามาก็แสดงว่าเดี๋ยวเล่นสอยซะสองร้อยยี่สิบเลยอะ หวัดดีหวัดดีหวัดดีลูกเนนนั่งเนนนั่งเนนหวัดดีหวัดดีสวยๆไหว้ก็ได้บุญแล้วเนี่ยเอามือทำบุญแล้วเกิดที่มือ เอาแหละ คันธนูก็ให้ ลูกศรก็ให้ เอาแหละ ก็เป็นอันว่า ให้พวกเราเอาตัวอย่างเนนบัณฑิตนะเวลาอาจารย์พี่เลี้ยงสอนห่มผ้าห่มไม่เป็น เดี๋ยวบวชพระจะได้ห่มเป็นวันหน้านะให้คำแนะนำ เป็นการบรรยายไม่ใช่เทศสอนนาค เพื่อ เสริมบุญกุศลในการจัดงาน บรรพชาสามเณรฤดูร้อนในโครงการของโรงเรียนสามัคคีคุณูปถัมภ์ ในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ ทุกคนทุกท่านทุกฝ่ายที่ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปเป็นคุณบุญกุศลคุณงามความดีเป็นบารมีธรรมช่วยกัน สืบทอดอายุพุทธศาสนา ได้ตอบแทนคุณบิดามารดาและก็ได้สร้างบุญวาสนาให้กับตัวเองและ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับทุกๆคนทุกๆท่านตลอดถึงโดยเฉพาะพิเศษคือนาคเณรทุก นาค นะที่ได้ตั้งใจจะมาบวชครั้งนี้ ถ้าการบรรยายนี้ผิดพลาดพลั้งไป ก็ต้องขออภัยท่านผู้รู้ทั้งหลาย ถ้าสิ่งใดเป็นบุญกุศลเกิดประโยชน์สติผล บ้างก็ขอให้เป็นเชื้อที่ดี กับทุกๆคนได้เป็นบุญบารมีวาสนา ต่อไปเพื่อจะได้ส่งผลดลสนองให้ทุกท่าน ได้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละปริภาณธนสารสมบัติธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ คิดสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
ไม่เหลือวิสัยวาสนาบารมีขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านทุกนาคเทอญ
สาธุ เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธิ์สามัคคีคุณูปถัมภ์ อาจารย์พัชราภรณ์นิปุริธิชัย ถวาย กันเทศแทนญาติโยมสาธุชน แทนนาคเนรทุกคน นาคเนรพนมมือไว้ลูก
เขาครั้งนู้นเขา
เราก็ ท่านผอ.ถวาย กันเทศแทน นาคเนรทุกคน ก็ตามนะครับวันนี้ เราได้ฟังพระธรรมเทศนาโดยการปาฐกถาธรรม จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธีรวงศ์ เจ้าคณะอำเภอบ้านเจ้าคณะอำเภอดอนตูม ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระปฐมเจดีย์วร ราชวรมหาวิหารราชวรวิหารนะครับ อยู่อำเภอเมืองนครปฐม วันนี้ท่านสอน ได้สาระสำคัญครับที่ขอให้นาคเนรนำไปประพฤติและปฏิบัติ ได้บรรยายในวันนี้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นนาคเนรทั้งหมดทุกคน ประนมมือ ประนมมือพร้อมกันแล้วก็ สาธุอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสาธุ เอาละเอามือลง
ชื่ออะไรอ่ะ ประนมมือสิ แล้วแล้วขวดนมอยู่ไหนขวดนม เอามาป่ะ มันมีขวดนมแล้วเหรออ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
ก็ดูกันมีคนขาย